กราบสวัสดีค่ะพี่น้องคนไทยชาวไทยทั่วโลกพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องซีนาซีปลอกทุกท่านขอกราบสวัสดีคณะรัฐบาลและทีมงานท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และก็องคมนตรีหัวหน้ายุทธศาสตร์ยี่สิบปีกราบสวัสดีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ กราบสวัสดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและขอกราบสวัสดีรองนายกรัฐมนตรีก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและขอกราบสวัสดีพี่น้องทหารทุกท่านที่ปฏิบัติตามตะเข็บชายแดนและก็ที่ภาคสนาม และหน่วยแนวหน้าทหารดีทุกทุกท่านทุกคนที่รักชาติบ้านเมืองนะคะแล้วก็ทั้งพี่น้องทหารพรานที่หน่วยแนวหน้าเช่นกันนะคะนะที่ ลำบากมากนะทหารพรานเนี่ยหน่วยแนวหน้าก็ขอกราบสวัสดี ทั้ง พี่น้องตำรวจน้ำดีทุกท่านทุกคนที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยค่ะเจ้าที่น้ำดีทุกคนค่ะคุณ ตอนนี้ทุกหน่วยงานที่ทำงานกับ คณะรัฐบาลของท่านประยุทธ์เนี่ยทำงานแบบเหน็ดเหนื่อยมากๆค่ะคุณนะ อะไรเป็นอะไรวุ่นวะวุ่นวายไปหมดเลยนะแต่ก็เหนื่อยเหนื่อยมากค่ะนะ เราจับตรงนี้มันโผล่ตรงโน้นจับตรงโน้นโผล่ตรงนี้นะแล้วก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าหลายวัดหลายรูปที่เปิดสดับรับฟังนะแล้วติดตามรายการของเราแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทั้งสิบรัฐทั้งสิบเอ็ดทั้งสิบสถานีที่ทำการถ่ายทอดสดณเวลานี้นะนักรบลุ่มน้ำน่านก็เช่นเดิมก็มาสัญจรรัฐที่แปดนะ ภาคใต้ตอนบนนะฮะ เรามาดูกันว่าผู้อาวุโสนี้จะมีใครบ้างนะก็ คนภาคใต้ก็จะมีคุณคิงนะ คุณคิงคุณลูกน้ำนะแล้วก็ เออ นะ คุณป้าจิมมี่ผู้อาวุโสก็คุณป้าจิมมี่คุณลุงไฝนะแล้วก็ตามไปด้วยคุณพี่โหระพาคุณคุณลุงต้นไม้นะ แล้วก็ คุณพี่แสงมณีคุณติ๊กนะแล้วก็คุณสกายไลน์คุณฟ้าใส คุณเลนะแล้วก็ คุณพี่ป้อม แล้วก็คุณพี่ชายคุณลุงไข่ดำ แล้วก็น้องปลาทอง แล้วก็ คนสุดท้องน้องสุดท้ายคือน้องต้นมอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ครับสวัสดีครับ
สุขแก้วทุกทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
นะ
สวัสดีครับคุณป้าดอกแก้วทุกท่านครับผม
ค่ะ นะฮะวันนี้ก็เรามาดูกันนะฮะ สถานการณ์ตอนนี้ก็ล่อแหลมเงียบเก็บผลเป่าสากนะเงินก็ไม่มีบริหารก็บอกแล้วนะ มันตอนนี้มันก็ไล่เก็บภาษีชาวบ้านภาษีที่ว่าเออใครที่มีอสังหาริมทรัพย์นะนานๆนะเออมีมีเยอะๆมันก็ไล่เก็บนะตอนนี้ก็ก็ถูกต้องนะคะใครมีอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ก็เตรียมตัวนะ เตรียมตัวเตรียมใจได้นะภาษีระบบภาษีแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ระบบเงินกู้หนี้นอกระบบต่างๆมึงไม่เก็บเพราะเป็นธุรกิจของพวกมึงมึงไม่เก็บก็ตามใจของพวกมึงจ้า นะตามใจของพวกมึงนั่นแหละนะ <laughs> ไม่มีใครนี่มึงหรอก ใช่ไหม อ่าไม่มีใครไม่มีใครอ่า ถ้ามึงไม่เก็บเงินบริหารมึงก็ไม่มีนะเงินบริหารมึงก็ไม่มีเงินเงินที่จะเอามาบริหารภายในประเทศมึงก็ไม่มีหรอก ก็สุดแล้วแต่ ใช่ไหมฮะ คือเงินไม่มีงบประมาณมันก็ไม่มีแล้วนะจะเอาขนเอาอะไรมาก็ช่างทุกประเทศคุณตอนเนี้ยนะเห็นไหม สายการบินไทยเมื่อวานนะเกี่ยวกับเรื่องบอร์ดการบินตารางการบินดิฉันเคยพูดไปแล้วนะเมื่อวานนี้ก็ยังเยอะนะมากมายก่ายกอง ใช่ไหมฮะ ทั้งภาษีที่ดินทั้งอะไรหลายๆอย่างนะนักการเมือง นักการเมืองต่างๆมึงมีธุรกิจของพวกมึงไว้ถามแล้วมึงจะเอามึงจะเอาอะไรอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ไอ้พวกลิสซิ่งต่างๆตอนนี้ระยะเวลาเนี้ยเตรียมตัวได้นะคะ ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่มีเงิน มีอย่างเดียวมึงต้องไปเก็บเงินพวกมึงพวกเดียวกับมึงนั่นแหละบีบคั้นเอาเลยแต่ชาวบ้านมึงไปบีบยังไงก็ไม่มีเพราะรายได้ธุรกิจตอนเนี้ยไปกันตายกันสนิทหมด มีที่ดินชาวบ้านอย่างที่มาอยู่ในทีมงานเราเนี่ยก็มึงไปมึงไปเก็บเอาเอาเลือดจากปูนะ แล้วมึงก็เตรียมตัวได้นะไอ้ที่ยักยอกทรัพย์นะแล้วก็ หลายหลายวันพันปีหลายหลายหลายปีหลายสมัยมาแล้วนะเช่นปู่เช่นย่าเช่นลูกเช่นหลานก็ตามมาด้วยนะตอนเนี้ย นะไม่รู้ว่าช่วยเหลืออะไรไม่ได้ค่ะ ใครไม่ฟังขณะนี้คือประชาชนปฏิวัติ คุณจะบอกว่าคนน้องคนนี้ดิฉันอ่านข้อมูลให้ฟังแล้วที่ท่านบอกว่านะสถานีป้าดอกแก้วก็คืออะไรคะ นะเราไม่ใช่คนเด่นคนดังแต่เราต้องทำงาน ระบบการทำงานระบบการเสียภาษีระบบมาเงินภาษีรายได้ทุกคนภายในประเทศคุณต้องชี้แจงรายละรายได้รายรับรายจ่าย แต่ประเทศไทยมีไหมระบบมันไม่เคยฝากฝังว่ามันมันไม่เคยเอามาให้เลยว่าระบบเงินระบบภาษี ระบบรายได้ระบบเงินเอ่อเงินเขาเรียกเงินเงินรายได้นะแล้วก็ ระบบ การเรียนการสอนการไอการการศึกษาของเด็กด้วยนะไม่มีเลยไม่รู้เด็ก จบเด็กรุ่นนี้มาไม่รู้คำว่า นะจบออกมาไม่รู้อะนะ ทำงานยังไงถึงเวลาตื่นกี่โมงระยะเวลาเท่าไหร่ทำงานกี่เอ่อไปโรงเรียนกี่โมงและต้องทำอะไรบ้าง นะคนจนเนี่ยบางทีต้องไปขายของในตลาดช่วยแม่ นะลูกคนรวยนุ่นค่ะตะวันครึ่งฟ้าค่ะยังไม่ตื่นนะคนมีลูกมีฐานะเนี่ยคือเด็กก็จะต้องมีฐานะเท่าเทียมกัน การเรียนการสอนการศึกษาได้เท่าเทียมกันหมดเลย แต่ระบบการเรียนการสอนภายในประเทศไม่ได้สอนคนให้เป็นคนดี คุณต้องเอาต้องให้เรียนไปนักศึกษาแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศคุณจะรู้เองนะเด็กต้องไป เด็กต้องหาความรู้เอง วัยขนาดไหนต้องเรียนเองศึกษาเอง นะแล้วก็วิชาอะไรคุณวิชาดอกไม้ใบตองวิชาใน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 ประเทศในต่างประเทศเขาก็มีขนบธรรมเนียมเช่นกัน วิชาคหกรรม ทำอาหาร เย็บปักถักร้อย เวลาเราจะใส่ซ่อมปะกางเกงปะกางเกงเวลาเราจะตัดเสื้อใส่เองทำยังไงเขาจะมีการสอนไว้เลย นะ เขาผูกไว้ระดับในในในนี้หมดแล้วก็การการทำความสะอาดบ้าน นะดิฉันไปเห็นนักเรียนสมัยนี้คุณไปดูเถอะเมื่อเช้าดิฉันขี่รถไปนะออกไปทางป่าช้าหนุ่ม คุณเด็กเลย เด็กอายุประมาณสิบสอง สิบสามขวบนี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์คุณ สูบบุหรี่ โอ้ยเดี๋ยวเห็นก็ว่าโอ้โหปักหาตัวเท่าแตกนึงแล้วมึงสูบบุหรี่แล้วเนี่ย คุณถ้าเป็นประเทศที่ฉันเขาสั่งให้เลยนะหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ไปกันเป็นฝูง นะมันเขาดักสามแยกมันก็เข้ามาในตอกซอกซอยเจ้าหน้าที่ไม่ทำงานไปไม่รู้ป้อมตำรวจมีไว้มีไว้ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ค่ะ เราไม่รู้เจ้าหน้าที่ไปทำอะไรแต่มันรู้ไปกินหีกินแตดอะไรไม่รู้ค่ะ ก็ดูข้างบนน่ะเดินมาอำเภอที่ฉันอยู่เนี่ยนะ เดินลงมานั่นน่ะ โรงพักห่างจากไอ้อะไรพรรคก้าวไกลนะ พรรคก้าวไกลเจ้าของเป็นทนายด้วย ปล่อยเงินกู้มหาโหด นะแต่กินภาษีประชาชนลงมานะแค่ไม่กี่ก้าวอ่ะสิบเก้าถึงเปล่าไม่รู้ค่ะ ห่างสักเสาไฟฟ้าสักสองต้นค่ะ ใช่ไหม ยึดที่ชาวบ้านเอาเงินไหนมาคุณต้องเอาคุณต้องบอกว่าระบบต้นตอคุณเอาเงินไหนมาฝากเอาเงินไหนมาปล่อยเป็นเงินกู้ คุณต้องชี้แจงพนักงานกี่คนในร้านของคุณน่ะทำงานน่ะ คุณต้องขึ้นจดทะเบียนด้วยเป็นพนักงานของร้าน และเงินสิ้นปี เวลาพักผ่อน นะต้องมีเวลาพักแล้วก็บรรจุในร้านคุณด้วย กี่เดือนกี่ปีแต่พวกคุณไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วบนอำเภอห่างกันแค่นั้นรั้วติดกับอำเภอนั่นแหละ นะ อะไรนะเดี๋ยวดิฉันดิฉันอ่านก่อนนะ โอ้โหดิฉันไปอ่านนู่นดิฉันไปเอาเงินไปไถ่ไปไถ่ถอนตรงนั้นคุณถึงว่ามีเท่าไหร่มันก็หมดนะ บริษัทอะไรเนี่ย นะ มึงจะมึงทำไมไม่เข้าไปตรวจ บริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนนะ เดี๋ยวนะ อันนี้บอกว่าสำนักงานใหญ่ที่สามสามสองทับหนึ่งซอย ซอยธัญญะเดี๋ยวนะตัวเท่าแตกนี่กูอ่านก็ไม่เห็นค่ะ ซอยจรัญสนิทวงศ์แขวงบางพลัด เขตบางพลัดนะฮะแล้วก็กรุงเทพหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ มึงสามารถมึงเอาเงินไปไปการันตีกี่กี่เท่าไหร่ อ๋อโรงพักเบียร์ไว้กินอ่าเอาไว้นั่งกินหอยโอเคโอเคนะ แล้วนี้สาขาบอกว่า เลขประจำตัวเลขประจำตัวเสียภาษีศูนย์หนึ่งคุณต้องเข้าไปตรวจสอบนะคะ เมืองไทยแคปิตอลเนี่ยมันจ่ายภาษีเข้ารัฐไปเท่าไหร่อ่าดิฉันจะบอกให้นะ เลขมันเลขมันศูนย์หนึ่งนะ เลขภาษีที่มันเสียภาษีศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ห้าห้าเจ็ดนะศูนย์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 สามตัวนะแล้วก็หนึ่งเก้าห้าเบอร์โทรก็ศูนย์สองสี่ห้าสาม ใช่หรือเปล่า สี่แปดสามนะศูนย์สองสี่แปดสาม แล้วก็ ต้องแปดนะแปดแปดแปดเนี่ยแปดสี่ตัวค่ะ นะเข้าไปดูด้วย เข้าไปดูว่าการรหัสเสียภาษีเนี่ยวันเดือนสามสิบเอ็ดทับหนึ่งหกแปดเนี่ยนะดิฉันต้องไปจ่ายให้มัน โอ้โหคุณหนึ่งแสนนะมันปล่อยมาได้ไงเงิน เงินเดือนไม่ถึงมันปล่อยเป็นหลักแสนคุณหนึ่งแสนอ่าหนึ่งแสนกับสามพันหนึ่งร้อยกับยี่สิบแปดบาท กูไปจับได้นะ แล้วก็ผู้รับเงินคือนายนายนลินจันอาจารย์ตะ ยอดเงินวันที่ชำระคือหกพันแปดร้อย นะเจ็ดสิบเอ็ด แล้วบอกว่ายอดคงเหลือวันละชำระประมาณหนึ่งแสนคุณมันไม่ได้เลยฮะ อภิสิทธิ์ใจดีอยู่ฝ่ายทำบัญชีกรมกรมทหารเรือ นะอภิสิทธิ์ใจดีนะเงินที่เงินที่ไม่อยู่ในบัญชีเอาไปทำอะไร นะยักยอกเงินหลวงโทษแรงนั่นนะจำไว้นะ ไอ้พวกนี้อีกนะไอ้พวกนี้ไอ้นี่อภิสิทธิ์ใจดีไปแล้วขอบคุณเขียนมาเลยนะตอนนี้ฉันกำลังจัดการไอ้เมืองไทยแคปิตอลแล้วก็ร้านไอ้นี่คนหาร้านไอ้ ร้านน้ำทิพย์อุ่นอยู่ตรงข้างอำเภอเนี่ย ร้านโชคไอ้นะโชคไอ้อะไรลิสซิ่ง อีหานี่เคยออกไอ้ไอ้ฉันเคยไปทะเลาะกับมันครั้งหนึ่ง แล้วก็เคยออกไอ้ช่องเจ็ดสีมาแล้วค่ะ ยักยอกทรัพย์ของเขาแต่ยังอยู่ได้อยู่อ่ะ ผมเป็นตำรวจ ซัดกันมาแล้วค่ะครั้งหนึ่ง อันนี้มาอีกนะ อันนี้ไอ้เมืองไทยแคปิตอลอันนี้สาขาพญาเมงรายคุณ มันปล่อยได้ยังไงคุณ เป็นหลักแสนแล้วโอ้โหดอกเป็นสองสามหมื่นคุณทับถมกันมาดอกเนี่ยสามใบสี่ใบนะดอกอันนี้ก็แค่เฉพาะแต่ยอดคงเหลือหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะทั้งหมดมันเอาหมดเลยบวกลบคูณหาร นะ โอ้มันบวกหมดค่ะสองหมื่นบวกหนึ่งหมื่นเก้านะเป็นนะบวกอีกสิบร้อยละสิบคุณนะเนี่ยหลักฐานมีนี่หมด เนี่ยแล้วแล้วมันจ่ายภาษีมันไม่ได้ระบุในนี่นะคะว่าจ่ายภาษีเท่าไหร่ ในประเทศนอร์เวย์นะคุณมันจะต้องระบุว่าจ่ายภาษีเข้าไปเท่าไหร่ ขึ้นไปรัฐบาลเท่าไหร่แล้วก็เราจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มไปเท่าไหร่ นะเมืองไทยแคปิตอลมันมันเปิดทุกหมู่บ้านเลยใช่ค่ะ ชาวบ้านไม่มีมันก็ไปกู้กินสิ คุณต้องไปโทษรัฐบาล ที่มึงไม่เหลียวแลเลย แล้วมึงปล่อยมึงปล่อยปละละเลย ในประเทศนอร์เวย์คุณรู้ไหมเขาจะต้องขึ้นศาลและการฟ้อง เขาจะมีทนายจัดการให้เพราะเราต้องรีบเข้าไปคุยกับไอ้กรมแรงงานก่อนกรมแรงงานเขาจะหาทางช่วย ถ้าไอ้แต่อันนี้มันเป็นหนี้นอกระบบผีป่าช้าไหนจะมาช่วยมึงล่ะ มีเท่าไหร่กูไปทำงานเท่าไหร่กูก็หมดตัวค่ะผู้หญิงไทยที่ไปทำงานต่างประเทศอ่ะมีเท่าไหร่หมดตัวเท่านั้น คุณไปดูเถอะอำเภอเท่าแปดค่ะนะ มีลิสซิ่งเป็นร้อยเป็นร้อยที่มาดูนับได้ร้านทองเอ่ยนะร้านไอ้อ่าร้านขายรถยนต์นะและเช่าซื้อรถยนต์มีหมดนะเอาใบเอาเอาใบไอ้ใบทะเบียนเนี่ย ไม่ใช่ของเราก็มันก็รับคุณนะ มอเตอร์ไซค์เนี่ย นะมันรับหมด ขอให้มีทะเบียนค่ะ เนี่ยอภิสิทธิ์ใจดีเนี่ยนะเขาไปสืบมึงแล้วนะ ทุกคนแล้วก็นายอะไรอีกคนนะไออะไรนะเมื่อวานเขียนอยู่ เขียนมาด้วยนะ นายอะไรอะไรไอ วิชัยอะไรวิชัยอะไรน่ะ ของคุณฟ้าใสอ่ะ นะ ชื่อนายอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เมื่อวานยังอ่านอยู่
วิชัย สิทธิ์ค่ะป้า
หืม อะไรนะอวิชัยอะไรนะ
นายวิชัย อินทรประสิทธิ์ค่ะป้า
อ๋อนายวิชัยอินทรประสิทธิ์อีกคนหนึ่งไอ้นี่